จุ๊บก่อน
นี่ อ่ะ
ให้1,000อ่ะจุ๊บก่อน
จุ๊บก่อนเร็วให้1,000เร็วจุ๊บจุ๊บ
จุ๊บ
โอ้ย1,000 FC ให้1,000จุ๊บจุ๊บเลยโอ้โหจุ๊บเก่งมาก
ไปให้แม่เอ อ
กินซื้อหนมเอาไว้ซื้อหนมอ่ะจุ๊บอ่ะจุ๊บจุ๊บ1,000โอ้ยจุ๊บจุ๊บ1,000เอ้า
เงียบเงียบเงียบ
กินแล้วมั้งลูก
อ่ะเงียบเงียบเงียบ
โอ้ย
นะขอดูเนี่ยมีเห็นกูเปล่า
FC เอาตังค์มาให้1,000นะแก
ดูดิ
ไว้กินนมนะแกโอ้โหน่ารักชิวๆนะแก ขอบคุณครับ กัดพี่เขาทำไมอ่ะ
เนี่ยมันเล่นแล้วเนี่ย
นั่นไง เล่นแล้วเล่นแล้วหนึ่ง เล่นแล้วหนึ่ง อ๋อ FC โดนกระโดดใส่
มันชอบเล่นแรงๆมากเลยนะเนี่ยหมาคนเนี้ย
รู้เลยว่าคนไหนสวยเห็นไหมพี่เปิ้ลชอบคนสวย FC โดนแกล้งอะ FC โดนแกล้ง FC เปอร์โดนแกล้งนะฮะ โอ้ยลูกแรงพี่เปอร์ครับ เดี๋ยวมือแขนพี่เขาเขียวหมดลูก แว่นหลุดเลยมานี่เลยมานี่มาหาแม่เรา โอ้โอ้โอ้อะกัดแล้วใครเลี้ยงกัดแล้วใครเลี้ยง กัดแม่แล้วใครเลี้ยงกัดแม่แล้วใครเลี้ยง เออ FC ให้ตังค์พี่เปิ้ล1,000นะคะขอบคุณมากเลยครับ